สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง WN Winner พาเลาะนะครับ ก่อนไปชมคลิปกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันนำเด้อเพื่อสิได้บ่พลาดในการชมคลิปต่อๆไป
เลยไป ตามปูไปเร็ว ตามปูไปเร็ว
ไม่ได้เอากระติกน้ำออกมาด้วยนะ
เข้าโรงเรียนก่อนนะ อีกตื่นเมื่อบ่นอบ้านนี่เนาะ
อยู่น้ำยาบ่อยู่เนาะเนาะบ่ไปวนเวียนรักมันนี่บ่ได้อยู่น้ำยาบ่ เอ้า เปลี่ยนใจเนาะบัดนี้ มึงเศร้าก็ว่าสิอยู่จ้ะ
อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่
อยู่บ่
อยู่น้ำยาบ่
อยู่ไหมครับ อยู่ไหมเดี๋ยวแม่กลับก่อนนะเดี๋ยวแม่มารับ
<laughs> อยู่ลูก อยู่ปะครับ
อยู่อยู่แห้งๆแม่อยู่อยู่คอยอะไรแม่เนาะ อยู่ครับ
นี่ไงของวินเนอร์นี่ไง
ขึ้นตาเด็กสวยนี่
นี่ไงของวินเนอร์
นั่งคดสมาธิเขาอยู่ นั่งจ้ะ นั่งคดเข้าไปดู
พี่หมวย
คดได้บ่ ว่าบ่คือเด้ คดเข้าไป คดเข้าไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย พี่หมวยนั่งมึง
ใครให้น้องอีกด้วยน่ะใครน้องเบิดแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อยู่บ่ก่ออยู่น้ำยาบ่ก่อ ฮะ เอา เจ้าก็ว่าสิอยู่สันนะ รอให้กันนี้ใจตัวเนี่ยว่าสัน ไปไปมากๆเลยไปน้ำแม่ให้เก่าเตี๋ย ว่าสิอยู่เลี้ยงว่าน้ำปูสันนะ เป็นยา
อร่อย โอ้ย ยังไม่หมด
นั่นนั่นนั่นเขายังรู้เลย
จะเข้าไปได้ลูกไม่ต้องสีฝุ่น
แมวได้อยู่เนี่ย
ไม่ต้องสีฝุ่นจะเข้าไป อ่ะ
อันนี้ลูก
อ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำไม่เอาหมวกแล้วเล่น
เห็นบ่เห็นบ่แมว
เอาเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อน
หมอไปซื้อเขากินอังข้างนอก
แล้วก็ไม่กิน ไม่เอา อยู่แล้ว
ครับยัง ครับยังครับพระยัง
ครับ
อืม
ครับเอาเออครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังวาเทมิ
ดู
ไปเดี๋ยวเห็น
ลูกมาหาอีเด้อเนาะ เอาล่ะ กินลำไรเดี๋ยวแล้วก็กราบสามเที่ยวเท่านั้นล่ะพอแล้วพอพอพอ
อืม
ผู้แหว่งลูก
มาลาไปลูกมาหาสิลูกเห็นผ้ากับอยากกราบเตี๋ย เออเดือดมาหาแห้งแต่เดียว เข้าไป ไปเห็นตัวเห็นบ้านยัง
มาว่าประตูจ้ะ
ไปบ่ได้กระตุน ผิดขอกติกาแล้ว
บอก โอ้บ้านหนังสือเสร็จ
บอกว่าเอาขนม ไปกินในบอล
อืม
เอาขนมไปกินในบอล
อืม
อย่าเฮ็ดยังไงบ่เบิ่งหนัง
ไม่ ไม่เบิ่งให้ติ
เอาขนมไปกินในบอลกะ บ่ได้เบิ่งหนังตัวบัด
ไปไหนลูก
ผิดขอกติกา สัญญาคือสายัน
เลยอ่ำเลย อ่ำ
อืม
ลูกคนเหนียวแต่แท้ปะ
แต่อยากได้ลูก ลูกฝั่งนะฝั่ง
โอ้ หนาปุ๊บเลยมาสวยไปแดก
แม่งบีบเอาเลยแบบ นั่งบ่ได้บีบเลยบัดนี้
หนาปุ๊บเลยเดี๋ยวไปแดก
เออ แขกกำลังสิได้น้ำบัดนี้
อืม
แก
ในบ้าน
แกก็ต้องเสียค่าน้อง
เห็นบ่เนี่ย นั่นน่ะ
เป็นหน่วย บาบา บาบาเอล ปุงกับเอล
คุณครับเร็ว ขอบคุณครับ <laughs> แซ่บบ่ลูก เออเอา ง่วงบ่ ง่วงบ่ลูก เนื้อง่วงบ่
กี่โมง
มา
ครับ
โดดได้มา
หืมรถใหญ่มา ไหนรถใหญ่มาอยู่ไหนบึ้มบึ้มเลยเหรอ
<laughs>
ยกได้บ่ล่ะเขาเอาใส่ปากมาหมอบ
ยันอยู่เหรอ
หืม
ยันลงสภาอยู่เด่นสีหน้าสีตาแล้ว เอาไว้เอาไว้ เรื่อยหน่อยเรื่อยหลังเลย เฮ้ยจะมันง่าสร้างออกมาเลย
เออ ว้ายแน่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 
ให้แล้วได้แล้วเล่นแล้วเดี๋ยว
วินเนอร์
เล่นแบบนี้ไม่ดีเดี๋ยวให้ปู่ตีเลย
ตีตี
นะเดี๋ยวปู่ตีเลยเล่นแบบนี้ไม่เอา ไม่เอานะไม่เอา
ดื้อนะ บ่ดื้อนะลูกนะ
อืม อืม
มากินข้าว
นี่เขาก็เลยครับ
กินไปข้าว
แก้วเลย
มามากินกับปลาแดกบองอย่างนั้น ถารถกับเขามากินถากินไปกินมากก็อิ่มแล้วล่ะ มีบอรถกับเขาในบ้าน บอกเขามาเหรอ อืม
มาเดี๋ยว
วินเนอร์ปะ
เจ้าก็ให้อ้ายได้ไปละ ทักให้ไอ้เหลือมได้ไป จุดจ้าจุดจ้าข้าวเดียวได้ไป
แถวที่หา ลูกคนของเขาว่าปะวินเนอร์ลูกเสือแล้ว ลูกเสือปะครับ
ไปทอดไข่ไม่ให้อ้าย
อะไร
จักหน่วยอ้าย
เออเดี๋ยวสรุป
สามสองหน่วย
ถามปูแซ่บบ่ปูแซ่บบ่ปู ถามปูมึงดู
มันขึ้นวันนี้นอนเนี่ยแสบนุ่งก็หลายครับ
นี่เลย
ยังรู้ใจ
อืม
โอ้
พ่อเขาไปหาหลาน
แม่จ๋าใครเหลือดู
เออไปเลยนะกลับไปทอดนะมาอะไร
ไปนอนตักยุงอ่ะ
ซื้อมา
โอ้มันก็บอกกล้ามาเลย
เอาของเฮาเนาะบ่แม่นของยายเขายายบ่นี่
ไม่มวยอ่ะ ไม่มวยอ่ะ
พี่เหมยไปทอดไข่
ไม่เหมือนทำกับข้าว
พี่เหมยทอดไข่ ให้อ้าย
พี่หมวยอ่ะ
พี่หมออยู่หลังบ้าน
ไม่ไป
ถอดไข่
ไม่ไปหรอก อืมปิดเลยปิดเลยแม่อิ่มละ เอาข้าวให้พี่เอาข้าวให้พี่ก่อน นี่เอาข้าวให้พี่ทำนี้
ลูกบอกไหว
อืม
โอ้
เอาฝาปิดอ่าเอาให้พี่นะ กินเลย พี่กินเลยครับมาวินเนอร์ไปล้างมือ อ่าแม่แม่มือเลอะนะไปล้างมือ
โอ้ยมวยถอดไข่เก่งเหรอเว้ย
ไปล้างมือไปล้างมือ